อ่ะหม่อนปะถ่ายคลิปนะเห็นว่ามีมา Audition อีกหนึ่งไล่ อืม ทางใดอู อ่ามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องมาซอยผมตัดสินนะครับซอยผมตัดสินนะ อ่า ใช่ผู้ใดที่ว่ามา Audition ร้องเพลง ฮะ โตบ่ อ๋อ สวัสดีน้องละ มาได้ทางไหนเอาถือไม้ดิ ใส่แมสน้ำใส่แมสน้ำเออเดี๋ยวไอ้บอกให้ถอดจังถอด
มาแต่ร้อยเอ็ดครับ
มาแต่ใส่ก่อนนะ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
ครับ
อำเภอไหน
อำเภอโพธิ์ชัยครับ
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเดินทางมาขอ Audition เข้าสู่ค่ายจอห์นนี่มิวสิกเนาะ อ่ามากับผู้ใดน้อง
มากับพ่อครับ
พ่อบ่พามาอ่าหันกล้องไปเบิ่ง พาลูกไส้มาหัดเดินตามหาฝันเนาะ ปกติเป็นนักร้องมาก่อนอยู่บ่
บ่ครับ
บ่
ครับ
บ่เคยร้องเพลง
ครับ
บ่เคยเป็นศิลปินแต่หันอยากมา
ครับ
ร้องเพลง
ครับผม
เอา ลองเบิ่งสัน เอาไอ้ให้โอกาสเบิด
ครับ
นะขันใจกล้ากล้าเข้ามาหาฝันมาล่าฝัน ไอ้จอนนี่ก็ให้โอกาสน้องนุ่งแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสีพีหน้าตัดสินใจ อ่า อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สิบแปดปีครับ
สิบแปดปียังเรียนอยู่บ่
จบม หกแล้วครับ
จบม หกแล้วจากโพไซ อ่ามีเพลงแต่งเองบ่หรือจังได
มีเพลงแต่งเองครับ
เพลงแต่งเองเนาะเออมีเพลงแต่งเองแหละมันยังน่าสนใจ อันประเพลงลอง cover ผู้อื่นมันบ่ค่อยน่าสนใจปานใดนะ อ่า เดี๋ยว ได้ถอดแมสก่อน <coughs> สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอห์นนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักนะครับเนาะกับเส้นทางของความฝันของน้องๆหลายๆคนที่เขาต้องการโอกาสนะครับอยากให้ ผู้หลักผู้ใหญ่สักคน ลงทุนทำเพลงให้หาช่องทางโอกาสได้ปล่อยเพลงในค่ายเพลงที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก มาวันนี้ครับกับอีกหนึ่งเวทีของช้างเผือกของอีสานบ้านเฮานะครับเพื่อให้คนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องศิลปินนะครับ บนเวทีการประกวดของ Johnny Music นะครับผ่าน รอบ Audition เพื่อจะคัดเลือกสิบคนสุดท้ายเข้าสู่รอบสุดท้ายต่อไป เพื่อจะคัดเลือกสิบคนจากรอบ Audition เข้าไปสู่ห้องส่งสตูดิโอ Johnny Music รอบสุดท้ายต่อไปนะครับ วันนี้กับหนึ่ง Audition นะครับสดๆ real ๆนะครับถ่ายกันแบบจริงๆเด็กๆน้องๆที่เข้ามาก็อาจจะตื่นเต้นเป็นธรรมดาก็แล้วแต่คนบางคนผ่านประสบการณ์ผ่านหน้าจอผ่านการประกวดผ่านการแข่งขันมาก็อาจจะไม่ตื่นเต้นบางคนมาก็อาจจะตื่นเต้นวันนี้ครับ JN สี่ นะครับเดินทางมาจากอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่า เจ เอ็น หนึ่ง จากขอนแก่น เจ เอ็น สอง จากมุกดาหาร เจ เอ็น สาม จากอุบล เจ เอ็น สี่ จากร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดก็ถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ให้กำลังใจหรือบ่ให้กำลังใจก็ว่ากันนะครับตัดสินกันตรงๆออกบอกออกมาตรงๆเลยนะครับผ่านคือคอมเมนต์เลขสี่นะครับถ้าไม่ผ่านก็คือคอมเมนต์เลขศูนย์นะครับเพื่อนะครับเพื่อจะหาคนเข้ารอบสิบคนสุดท้ายนะครับกับรายการสนุกๆแบบบ้านๆนะครับเพื่อให้โอกาสกับน้องๆทุกๆคนนะครับบนบรรยากาศของการประกวดการแข่งขันเส้นทางของชีวิตจริงนะครับอ่ามาหาผมนะครับซื้อเล่นซื้อน้องหยัง
ปอนครับ
ฮะ
ปอนครับ
ปอนเนาะ
ครับ
ปอนมือนีมาได้บทเพลงหยัง
อ้ายบ่แม่นเขาครับ
เอาหันว่าพี่มีเพลงแต่งเอง
แม่นครับ
ไอ้บ่แม่นเขาแต่เป็นเพลงแต่งเอง
ครับ
อ๋อไอ้บ่แม่นเขาเพลงแต่งเองเนาะ
ครับผม
อ้าวจังไดกะลองเบิ่งน้องลากำลังใจได้เข้ารอบหรือบ่ได้เข้ารอบอยู่ที่พี่น้อง เอฟ ซี ไอ้จอนนี่เท่านั้นบ่เกี่ยวกับไอ้ไอ้มีแค่เอาไปประกอบน้ำเพิ่นนะคันเพิ่นว่าผ่านโตก็ได้ผ่านเข้ารอบคันเพิ่นว่าบ่ผ่านโตก็บ่ผ่านนะสี่คือผ่านศูนย์คือไม่ผ่านนะครับรอบ Audition จอนนี่มิวสิกนะครับเด็กหนุ่มอายุสิบแปดปีจากอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดอ่ะเดี๋ยวโตถอดแมสด้วยนะอืมเอาลองเบิ่งน้องเอาอืม
เอาไว้นี่บ่ครับ
กล้องมองใกล้ๆดูเอาชื่อ
อ้ายรู้อยู่ว่าอ้ายสู้เขาบ่ได้ สิให้เฮ็ดจั่งใดหัวใจก็แพ้เขา ทุ่มฮักให้เจ้าเบิดใจ แต่กำไรอ้ายได้น้ำตา มันบ่คุ้มค่า กับคำว่าฮักอ้ายบ่มีรถใหญ่คือเขา อ้ายบ่มีเงินคำให้เจ้า มีแต่รถอีแต๊กคันเก่า คงสู้เขาบ่ได้ดอกน้อ อ้ายบ่แม่นเขา สู้เขาบ่ ได้อีหลี มีให้แต่ความหวังดี ฐานะนี้บ่ดีคือเขา ความฮักเน่าๆที่อ้ายมอบให้ เจ้าเอาไว้ไสยังจำได้บ่จำได้บ่น้อ โอ้โอ้ อ้ายบ่แม่นเขา สู้เขาบ่ได้อีหลี มีให้แต่ความหวังดี ฐานะนี้บ่ดีคือเขา มีแต่ใจห่างๆเน่าๆที่ยกให้เจ้าไปเบิดหัวใจ คงสิสู้เขาบ่ได้โอ้โอ้ เขามีพร้อมสุอย่าง พร้อมสิร่วมทางหากัน สิพาเจ้าไปฮอดฝั่งฝัน ห่างกัน มันแก่น ให้เขาจูงแขนเจ้าสาเด้อ
อ้าว อ่ะพี่น้องครับก็จบไปแล้วก็อีกหนึ่งบทเพลงนะครับกับการรอบ Audition ของ JN4 ครับเอาตามความรู้สึกของพี่น้องตรงๆเลยนะครับเด้อ ตัดสินซอยผมผ่านก็คือเขารอบก็คือคอมเมนต์เลขสี่มาบ่ผ่านก็คอมเมนต์เลขศูนย์มาครับน้องเขานะครับอีกหนึ่งอ่านักร้องนะครับที่เดินตามหาความฝันนะครับน้องลาก็เอาอย่างที่ไอ้บอกด้วยน้องเด้อว่า พี่น้องเพิ่นเบิ่งทั่วประเทศ
ครับ
นะรายการนี้คลิปนี้บ่คนเบิ่งก็บ่แม่นน้อยๆนะเพราะฉะนั้นแล้ว ขันแม่นเพิ่นให้โอกาสโตเขารอบต่อโตก็สิได้มีกระแสขึ้น ขันเพิ่นบ่ได้เข้ารอบก็ไปปรับปรุงโตหาโอกาสมา Audition ใหม่กับอ้ายอีกเทื่อหนึง
ครับ
ก็อยู่ที่โอกาสนี่ละอ้ายทีมมีทีมงานแอดมินไล่เบิ่งไล่เบิ่งคอมเมนต์ไล่เบิ่งคลิปทุกคลิปที่ในรอบ Audition ของทุกๆคนนะอ่าเพราะว่าต่อจากนี้ไปก็จะคงจะมีมาอีกหลายชีวิต อาจจะมีทั้งเกิร์ลกรุ๊ปหรือผู้หญิงติดต่อมาหลายครับทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ผมให้โอกาสหมดครับอยู่ที่ว่าคุณมาจะเจอผมไหมแค่นั้นเอง อ่าเป็นการเป็นรายการที่ค้นหาจริง ๆ ตามหาฮอดจอนนี่พุ่นละอ่าบางคนเขาก็มานั่งถ่าบางคนเขาก็มาล่อนะครับ แต่คันในพ่ออ้ายอ้ายให้โอกาสนั่นแหละครับอ่ามีกีตาร์มาดีดเลย มาแบบนี้แหละครับบ่แม่นมากูดูกิเรมานะอ่ามีความพร้อมบ้างนะครับ อย่างน้องเขาก็มีความพร้อมมา มีเพลงมากีตาร์มาดีดนะครับกะกะจังได้กะ ตัดสินใจซอยเบิงในเด้อครับเด้อกับ JN4 รอบ Audition Johnny Music นะครับ น้องชายจากอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผ่านบ่ผ่านอยู่ที่ทุกท่าน ถ้าผ่านคอมเมนต์เลข สี่ ไม่ผ่านคอมเมนต์เลข ศูนย์ เอาตรงๆนะครับอ่าน้องลาขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ให้พี่น้องเพิ่นมีหยังอยากจะฝากบอกครับ พี่น้องเพิ่นบ่เอา
เอ่อฝากติดตามผมเลยด้วยครับ
อ่า
ซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังใจให้ปอนชนะด้วยครับ ขอบคุณครับ
โอเคน้องละอ่าขอให้มันมาเด้อ
ครับ
อ่าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ